สวัสดีค่ะ วันนี้ยายป้าหน้ากล้องนะคะ ก็จะมาพูดถึง mask ตัวนี้กันนะคะ ตัวนี้ที่เป็นแพ็คมาจากจีนแหละ มาจากพี่จีนเรานะคะ แล้วก็ ยี่สิบ ชิ้น ตัวนี้เนี่ยก็คือซื้อน้องชายกับน้องสะใภ้ใช้ เนื่องจากว่าที่ทำงานตอนนี้เขาไม่มีมาให้เราใช้แล้วเนาะ แล้วเราเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนาะ เป็นพยาบาล เราก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึง อย่างน้อยนะคะ โควิดเนี่ยมัน มันอาจจะตายยากนะ แต่ว่าเราต้องดูแลตัวเองให้ดี ใส่หน้ากากไว้เวลาไปไหนมาไหน แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ พกแอลกอฮอล์สเปรย์หรือแอลกอฮอล์เจลไว้นะคะ ทีนี้ก็จะมารีวิว ไม่ได้ค่าจ้างหรือได้อะไรทั้งนั้น แต่ว่าเป็นคนชอบอยู่หน้ากล้องนะคะ ก็จะมารีวิวเฉพาะตัวนี้ที่ใช้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือซื้อจากน้องชาย ราคาตอนนี้มันยังแพงอยู่เนาะ แล้วที่ซื้อกับน้องเนี่ยคือมันมันไว้ใจได้ เนื่องจากว่า เออเป็นคนที่เรารู้จัก ไม่ใช่แมสมือสอง แล้วก็เป็นของใหม่เนาะ ที่จีนเขาก็ใช้กันนะคะ โดยการทดสอบก็ง่ายๆ ก็ต้องตัดเนาะ อันนี้คือตัดเก็บไว้เลย เผื่อมีใครเขาแบบอยากจะมาขอแบ่งปันไปใช้บ้าง จะได้แบบเออยืนยันได้ว่า เฮ้ยของเรามันมีสามชั้นนะ ไม่ได้มีแต่สปันบอล มีแผ่นกรองให้ด้วยนะคะ ก็ให้เริ่มดูตั้งแต่ แถบนี่เลย ยางยืด มันจะเป็นกาวแป๊กตรงนี้นะคะ ก็เหนียวแล้วก็นุ่มดีนะคะ ก็สำหรับตัวเปียวเนี่ยใส่แล้วไม่เจ็บหูอะไรนะคะ ก็ความยืดหยุ่นมันก็นุ่มอยู่เนาะ อันที่สองชิ้นส่วนต่อไปคือเป็นส่วนตรงแกนเหล็ก อันนี้เป็นส่วนด้านล่าง ขอบด้านล่างก็เรียบร้อยดีนะคะ อันนี้เป็นส่วนตรงแกนเหล็กค่ะ แกนเหล็กเนี่ยก็ไม่บางนะคะ ก็ไม่ได้แบบเออเห็นตรงแกนเหล็กชัดเจน อันนี้ก็คือหนาแนบเนียนไปกับแกนเหล็กเลยนะคะ แล้วก็ เออดูแบบไม่ไม่ทะลุง่ายอ่ะ คือบางอันนะจะเห็นว่ามันมีแกนเหล็ก แต่ว่าคือตรงแกนเหล็กเนี่ยมันจะบางมาก พร้อมที่จะทะลุขาดออกมาก่อนที่จะมีก่อนที่แมสจะพังด้วยซ้ำ และสุดท้ายอันนี้ก็คือสุดท้ายก็ต้องเป็นสามชั้นนะคะ ชั้นแรกเป็นสีฟ้านะคะ เป็นแผ่นสปันบอลแบบนี้ ซึ่งมีความหนาพอสมควรนะคะ ทำให้ใส่แล้วเนี่ย ไม่ไม่ไม่นุ่มนิ่มจนเกินไป ใส่แล้วรวมกับแมสที่รวมกับก้านของหน้ากากที่ดีทำให้มันกระชับ ใส่แล้วมันไม่แบบยวบยาบหายใจสะดวก คือใส่แล้วแมสไม่แบบผลุบเข้ารูจมูก ตามลมหายใจเข้าแล้วก็ผลุบเข้าผลุบออกแบบนี้ค่ะ ก็คือถือว่าไม่ได้บางจนน่าเกลียดนะคะ เป็นสภาพที่หนาพอดีแล้วก็ใส่แล้วก็ไม่ได้ร้อนจนเกินไปนะคะ ชั้นที่สองก็ถูกต้องเลยเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นกรองนะคะ ซึ่งค่อนข้างหนามีมาตรฐานอยู่นะ เออ ก็ไม่ได้บางไปนะคะ และส่วนชั้นที่สามชั้นสุดท้ายเป็นชั้นที่ติดกับหน้าเรา ก็เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ซึ่งชั้นที่สามกับชั้นแรกที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย จะมีความหนาพอๆกัน ซึ่งก็ถูกต้องตามหลักเลยนะคะ เอาละค่ะ ก็มารีวิวให้สั้นๆนะคะ ในยุคโควิดแบบนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือการใส่หน้ากาก การล้างมือนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงไปที่ในชุมชนแออัดนะคะ ที่สำคัญตอนนี้นโยบายก็คือหยุดอยู่บ้านนะคะ เพื่อหยุดเชื้อและก็เพื่อชาติค่ะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ วันนี้เยป้าหน้ากล้อง บ๊ายบายค่ะ